พี่นะอาลานจอดด้านในยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะจ๊ะ อ่าเสร็จแล้วก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา นะฮะก็นำผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่นะพี่นะ นะครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะฮะก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา อ่าคุณพี่เชฟโรแลกอาจารย์จอดชิดซ้ายนิดหนึ่งตามอัธยาศัยเลยนะครับ นะ นะครับจะเข้ามาไหว้พระประจำวันเกิดปิดทองลูกนิมิตก่อน หรือว่าอยากจะไปสักการะขอพรองค์ปู่ก่อนนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกตามอัธยาศัยเลยนะพี่นะ นะครับส่วนท่านที่เขียนผ้าแดงเสร็จแล้วนะพี่นะก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา นะฮะและนำผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐาน นะฮะขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ นะฮะให้สำเร็จสมประสงค์ นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะฮะ ตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะพี่นะ เหมือนกับว่าเรานั้นมาขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานมาขอผูกดวงไว้กับองค์ปู่ นะเพื่อให้องค์ปู่นั้นช่วยหนุนนำค้ำชูนะครับประทานพรสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล นะครับให้กับตัวเราและก็ครอบครัวของเรานะฮะ วิ่งตรงมาเลยนะพี่นะสำหรับรถตู้นะจ๊ะ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาจอดที่ด้านหน้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่ได้นะพี่นะ ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะจ๊ะ นะฮะ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยจ้ะ นะฮะด้านหน้าศาลาการประเรียนยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะฮะจอดได้ตามอัธยาศัยเลยนะพี่นะ นะครับ ค่อยๆเดินนะพี่นะระวังลื่นนะจ๊ะต้องขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกนิดนึงนะฮะในเรื่อง ถนนหนทางหรือว่าลานจอดรถนะครับ จอดได้เลยจ้ะพี่จ๋าชิดขวาชิดซ้ายได้หมดจ้ะ เลี้ยวเข้ามาเลยจ้ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เจอฝนตกนะฮะก็เลยทำให้สถานที่นั้นมันเจอแฉะไปบ้างนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย กับบรรดาผู้ใดพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ นะฮะเมื่อจอดรถเสร็จแล้วนะพี่นะก็ขอเชิญที่เต็นท์สีขาวเลยจ้ะ นะเพื่อเปลี่ยนเครื่องสักการะบูชานะพี่นะหนึ่งในเครื่องสักการะบูชานั้นก็จะมีผ้าแดง นะ หนึ่งในอาในเครื่องสักการะบูชานั้นก็จะมีผ้าแดงนะครับที่ทางวัดได้เตรียมเอาไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะครับได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่อยากจะขอพรจากองค์ปู่นะพี่นะก็เขียนระบุลงไปในผ้าแดงนะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา ได้นำผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐานขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ
มหาลาโภ
นะให้สำเร็จสมประสงค์นะครับ เสร็จแล้วเอาปู่มาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะพี่นะ ห้องน้ำด้านหลังสุดเลยจ้ะเดินตรงไปเลยจ้ะ เดินหลังสุดเลยจ้ะ อ่าเดินตรงไปเลยจ้ะอยู่ด้านหลังสุดเลยนะพี่นะ นะส่วนท่านที่สักการะขอพรองค์ปู่เสร็จแล้วนะพี่นะก่อนจะไปใกล้จะกลับนะฮะ ก็อย่าลืมแวะเวียนขึ้นมาที่ศาลาการประเรียนนะที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าน นะครับที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นี้ก็จะมีพระประจำวันเกิดนะพระแก้วมรกตช้างสด นะและก็ยังมีผู้ที่ให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทอง หรือว่าท่านจะทำบุญถวายสังฆทานในประธานเงินทางทองนะพี่นะก็ขอเชิญนะครับ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะฮะที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าน นะส่วนประธานเงินทางทอง นะที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญมาวัดนั้น
ต้องมาสักช่วงสี่ห้าโมง
ทางวัดก็เตรียมเอาไว้บรรจุใต้ฐานพระราชลา
ตอนช่วง
นะครับที่จะนำมาประดิษฐานพระอุโบสถ นะซึ่งตอนนี้ทางวัดเราก็กำลังดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถอยู่
เราพาทัวร์มาแวะมานี่ได้เนี่ย
ใช่ไม่ไกลจากที่ถ้ำปู่อ่ะ
ใช่มันทางผ่าน
ไกลจากถ้ำปู่ไม่เขาเพิ่งสร้างมันสร้างไม่เสร็จ
นะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนท่านใดนะครับ
ตึมตั้มตึมตั้ม
อันนี้ก็เป็นทีมงานเจ๊หมวยเขาพามากราบไหว้องค์ปู่องค์ย่า ที่จังหวัดเพชรบุรี
มามามา ไป
นะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าน
นี่เราก็มาวัดถ้ำแจงกันนะคะ ท่านผู้ชม สวยงามนะคะ กับทีมงานเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ อืม อืม เลยลูก
ห้องที่หนึ่งอยู่นี่ลูก
ก็อย่าลืมนะพี่นะถ้าท่านจอดรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอเชิญที่เดินบูชานะครับที่อยู่ด้านหน้าองค์ปู่
สวยงามมากนะคะใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
ก็เปลี่ยนเครื่องสักการะบูชา
เฮงๆรวยๆนะคะทุกคน
นะหนึ่งในเครื่องสักการะบูชานั้นก็จะมีผ้าแดงนะพี่นะที่ทางวัดเตรียมเอาไว้ให้ท่านได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะและก็สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่อยากจะขอพรจากพ่อปู่
อ่าเฮงๆรวยๆนะคะ มาลอด
นะครับ ก็เขียนตะกรุดลงไปในผ้าแดงนะฮะก็เขียนเสร็จแล้วก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา
ใต้ท้องนาคราช แล้วจะโชคดีกันนะคะ เฮงๆรวยๆจ้า